ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ มาชมตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นคู่เฉพาะกิจนะครับทางด้านของน้องโบ๊ทสาย3ควงคู่กับน้องกาฟิลปรีดีนะครับ
แรกไป
ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทีมงานของ
หนึ่ง
บ่อนไก่นะครับขวัญบ่อนไก่ควงคู่กับน้องปอนบ่อนไก่
ศูนย์
เหลี่ยมนี้นะครับเป็นทางด้านของน้องบูธสาย3แลกข้ามหัวแปกับทางด้านของน้องปอนบ่อนไก่
ออก
เกมอยู่ที่12แต้มนะครับชิงรางวัลไปกับอยู่ที่ 4K นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับ
ออกนอกสนามนะครับ
อยู่ด้วยกันที่สนามสัมภวุฒิบางนานะครับ แต้มนะครับ0-1นะครับเกมเสิร์ฟของบูธสาย3จี้ปลายนะครับหาปอนเปิดขวัญบอลไก่ลำเลียงมาสวยนะครับ ตีจิ้มดีนะครับตีฉีกมาหน้าซ้ายสุดของกาฟิลนะครับ
ออก
ลูกยกนะครับทางด้านของขวัญกับ ปอนบอลไก่ถือว่าเป็นตะกร้อคู่เวิร์กนะครับ เตะด้วยกันบ่อยนะครับขวัญก็เป็นตัวยกอาชีพปอนก็ถือว่าเป็นตัวทำหัวอาชีพนะครับส่วนฝั่งที่หันหลังนะครับ
หนึ่ง ศูนย์
คู่เฉพาะกิจนะครับกาฟิลปรีดีถือว่า เป็นตัวยก ถือว่ายกดีนะครับบูธสาย3ไม่ใช่ตัวทำอาชีพนะครับแต่ว่าเหลี่ยมตีหัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับจังหวะการเข้าทำของบูธสาย3มีความแข็งแกร่งแล้วก็มี กำลังนะครับถือว่า ตะกร้อเดี่ยวนะครับ มาดูนะครับระบบทีมเวิร์กกับ
ออก
ฟอร์มกำลังสดตะกร้อสไตล์เดี่ยวฝั่งนี้ใครจะเข้าวินนะครับ
หนึ่ง
0-1นะครับเกมเสิร์ฟของบูธสาย3โยงหลังนะครับหาขวัญเปิดปอนจากท้ายคอร์ดเข้ามา ปอนโอ้โห จังหวะการตีของปอนนี่ถือว่าตีดีนะครับกระโดดเทคตัวสูงตีคมแล้วก็ตีหนักนะครับ คนนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
หนึ่ง
ทางด้านของขวัญบอลไก่นี่ยกป้อนเกมถนัดยกหัวอาชีพด้วยโอ้โห
ศูนย์ ออกไปได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟมาเข้าช่องกลางกาฟิลกับบูธหลุดนะครับ เข้าข้างขวาข้างถนัดของกาฟิลก็จริงแต่ว่า ออกลูกกักนะครับ แต่นะครับ2-0นะครับเกมเสิร์ฟของขวัญ จี้มานะครับกาฟิลรับซ้ายไหลขวาเข้าไปสวยนะครับบูธ ตีผิดเหลี่ยมออกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ทิ้งห่างออกไป 3-0 ในช่วงต้นเกมนะครับยังจูนกันไม่ติดนะครับสำหรับน้องฟิลกับทางด้านน้องบุ๊ทนะครับ ฝั่งคู่เวิร์กนี่สตาร์ทได้ดีกว่านะครับ
สามศูนย์
แต่นะครับ3-0นะครับเกมเสิร์ฟของขวัญ ไหลขวามานะครับบูทเปิดกาฟิลถอยหลังยกไหลไป เวอร์ได้นะครับสกิดเบาๆนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ถ้าลากเล่นเองนี่มีโอกาสโดนเกี่ยวเพราะว่าลูกน้ำหนักมันไม่แรงนะครับ 0-3 อยู่นะครับไหลไกลนะเอาละฮะได้เก้มาบุตรสาย3ตักหลังเท้ากาฟิลป้อนไป ยอดคืนขวัญตักหลังเท้าทางนั้นน้องนกปอนนะครับต้องแก้อีกแล้วนะครับลูกไกลแก้ไขมานะครับกาฟิลได้โอกาสตั้งหลัก 1-2 เข้าไปแล้วก็เรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับคู่เฉพาะกิจขยับมาเป็น1-3นะครับ1-3นะครับเกมเสิร์ฟของบุตร โยงหลังนะครับหาน้องปอนเปิด ขวัญยกไหลไกลนะ ตีไม่ข้ามมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ฝั่งโน้นรู้สึกว่าจะต้านลมเพราะว่าลมค่อนข้างจะแรงนะครับ ยกถ้าไม่ปริ่มลูกมันจะย้อนกลับคืนไปนะครับ แต้มนะครับ2-3นะครับเกมเสิร์ฟของบูธนะครับโยงหลังนะครับหาน้องปอนขวัญบอลไกลยกไหลมา ตีผิดเหลี่ยมตีเกี่ยวกับฟิว ยกป้อนไปบูธสาย3กด เรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับทีมงานของคู่เฉพาะกิจบูธสาย3กับกราฟิลวีดีนะครับ ฝั่งนู้นน้องปอนก็เพิ่งหัดตีเหมือนกันนะครับทางด้านของปอนเป็นดาวรุ่งของฝั่งบอลไก่นะครับ
3
แต่นะครับ3-3นะครับ โยงหลังนะครับ ปอนเปิดนะครับ ขวัญไหลมาโฉบ
5
ฟาวนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มพลิกขึ้นนำแล้วนะครับทางทีมงานของฝั่งปรีดีนะครับ4-3เลยนะครับหลังจากฝั่งโน้นนำก่อน3แต้มนะครับ แต่นะครับ4-3นะครับเกมเสิร์ฟของน้องบุตรโยงหลังนะครับหาน้องปอนเปิด ขวัญไหลมา ยังไงไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โห ช็อตไปดื้อๆนะครับน้องปอนเกิดอะไรขึ้นนะครับตีพลาดไปเองนะครับ ฝั่งทางด้านน้องฟิลกับทางด้านของน้องบูธ ทิ้งห่างออกไปเป็น5-3นะครับ แต่นะครับ5-3นะครับเกมเสิร์ฟของบูธโยงหลังนะครับหาปอน ขวัญไหลมา ปิ่มหัวเน็ตนะครับตีหายนะครับ
3
ขวัญนี่ต้องช่วยประคองเกมนะครับเพื่อจะให้ น้องปอนนี่นิ่งขึ้นนะครับ แต้ม3-5นะครับกาฟิลจังหวะไม่นิ่งจังหวะ2โอ้ตีไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มนะครับขยับไล่มาเป็น4-5สำหรับทีมงาน ของบ่อนไก่นะครับแต้มนะครับ4-5นะครับ ตามตีเสมอได้ไหมนะครับเอ้ามีหลุดโอ้โหลูกนี้ไกลนะครับตีแก้ลูกนี้ออกเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับทางฝั่ง บ่อนไก่นะครับตามตีเสมอเรียบร้อยสกอร์ขยับมาเท่ากันนะครับ แต้มนะครับ5-5นะครับบ่อนไก่ได้เสิร์ฟนะครับเกมเสิร์ฟของขวัญนะครับจี้ช่องกลางมานะครับ ฟิลรับ 1-2 ป้ายบุตรตียาวอานะฮะดักหัวได้ยกไหลมายังไงปอนตีจิ้มหน้าซ้ายตีเหลี่ยมไม่ลงนะฮะบูทสาย3ตีปอนดักได้เหมือนกันนะครับขวัญบอลไกลโรยมาชบตีกดกาฟิวยกเข้าไปบูทสาย3สับโอ้โห ช็อตนี้ ไม่เป็นแต้มของบอลไก่นะครับบูธสาย3เกี่ยวนะครับกาฟิลก็เกี่ยวนะครับ โอ้ไม่ยอมให้แต้มนะครับ แต้มนะครับ5-5นะครับเกมเสิร์ฟของบูธสาย3จี้ไปหน้าขวาหาขวัญเลยนะครับยกไหลมาปอนยังไงตียาว บูธลากกระชากหลุดนะฮะ ดาบสองขวัญไหลมาปอนจนเป็นปอนบอลไก่ตีแก้นะฮะโอกาสทำแต้มของฝั่งนี้โอ้โหบูธพยายามที่จะตีจิกแต่ว่าผิดเหลี่ยมไปหน่อยนะครับออกหลังไปไม่เป็นแต้มเหมือนกันนะครับ แต้มนะครับ5-5นะครับหมานะช่องกลางมีปัญหาบูธสาย3ตักหลังเท้าแก้ไขข้ามไปปอนเปิดขวัญยกไหลมาตีเรียบร้อยเป็นแต้มพลิกขึ้นนำนะครับ แซงแล้วนะครับสำหรับทีมงานบอลไก่ ฝั่งบอลไก่ขึ้นนำอยู่1แต้มนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ กดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แต้มนะครับ6-5นะครับเกมเสิร์ฟของขวัญ ตัดยอดมาบุตรตักหลังเท้าได้อยู่กับฟิวยกไหลไป ตีติดเกี่ยวขวัญ1-2มาปอนกดเรียบร้อยได้อีก1แต้มนะครับ ขยับทิ้งออกไปเป็น7-5นะครับ ผัดกันได้คนละช็อตนะครับฝั่งนี้ก็รู้สึกว่าจะช็อตแล้วนะครับ เกมช่องกลางมีปัญหานะครับขวัญบอลไกลในจะเก๋าเกมกว่าเพื่อนนะครับ รู้ช่องโหว่นะครับเจาะเข้าช่องกลางนะครับ นำ2แต้มนะครับ แต้มนะครับ7-5ขวัญบอลไกลได้เสิร์ฟนะครับ กระแทกไล่ขวามานะครับบูทเปิดกับฟิวป้อนไปสวย ตี รับได้เฉยนะฮะยกไหลมาปอนบอลไกลตีเรียบร้อยได้อีก1แต้มนะครับ ทิ้งห่างออกไปเป็น8-5แล้วนะครับ แต้มนะครับ8-5นะครับเกมเสิร์ฟของขวัญบอลไก่ โอ้โหทันหัวเน็ตมายังได้นะกาฟิวยกไหลไปบูทตียอดขวัญทันตักหลังเท้าได้ปอนตีจิ้มมาเรียบร้อยได้อีก1แต้มโมโหหลุดยาวๆนะครับ ขยับไปเป็น9-5นะครับ แต่นะครับ9-5นะครับ ปอนบอลไก่ได้เสิร์ฟนะครับขวัญบอลไก่นะครับเสิร์ฟจี้มาหาน้องบูธ น้องฟิวยกไปหัวเสาเน่งๆจอๆอู้ดักได้นะน้องปอน ตีแป๊กนะครับแป๊กหัวคิวลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต่นะครับ5-9นะครับบูธสาย3นะครับเสิร์ฟไปง่ายนะครับขวัญรับแล้วก็โรยมา โอ้โหปริมอย่างนี้ใครจะไปรับนะครับ ตีฝังจริงๆนะครับเกมเขาทำของน้องปอนนะครับ แต้มนะครับ9-5นะครับ ขวัญบอลไก่นะครับกระแทกมาช่องกลางนี่นะมีปัญหาแล้วนะฮะกาฟิลไหลลูกไกลบูทแก้ข้ามไปขวัญเปิดหัวโอกาสใส่สกอร์ได้ไหมปอนโอ้ยตีไม่ข้ามไม่เป็นแต้มนะครับ ขวัญบอลไก่ถึงกับกุมหน้าเลยนะครับจังหวะนี้ยกปริม speed ไกลเกินไปหรือเปล่านะครับน้องปอน เป็นฝั่งทางคู่เฉพาะกิจได้เสิร์ฟนะครับจากจะได้แต้มจะเสียแต้มหรือเปล่านะครับ
5 9
แต้มนะครับ5-9กาฟิลนะครับจี้ไปหาน้องปอนเลยนะครับเปิดหงายหลังต้องยกสายนะครับยกเข้ามาตัดยอดอานะฮะโอกาสทำแต้มของฝั่งนี้บ้างบูทสาย3ตีเรียบร้อยนะครับจากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มจริงๆนะครับ ฝั่งทีมงานคู่เฉพาะกิจไล่มานะครับ6-9 3แต้มทันนะครับ แต้มนะครับ6-9โอ้โหหลุดง่ายนะครับ จังหวะนี้ทางด้านของน้องปอนรับกระชอกนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับฝั่งวัยรุ่นคู่เฉพาะกิจนะครับ7-9นะครับ กาฟิวจี้ไปเลข4ปอนไหลมา ตีติดเกี่ยวของกาฟิวนะครับไหลเข้าไปบูทสาย3ตัดยอดเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มโอ้8-9แต้มเดียวทันนะครับ ไม่แน่แล้วนะครับหลังจากแต้มห่างตอนนี้เหลือแค่แต้มเดียวนะครับตามตีเสมอนะครับ แต้มนะครับ8-9เกมเสิร์ฟของน้องฟิว จี้ไปหาปอนแล้วนะครับ ต้องนิ่งนะฮะขวัญบอลไกลยกไหลไกล ตียาวกาฟิวรับแล้วก็ไปหัวเน็ตเจอเรียบร้อยได้แต้มนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น9-9แต้มโอ้โห9-9นะครับเกมเสิร์ฟของน้องฟิวนะครับจี้ไปหาปอนนะครับขวัญบอลไกลไหลมาหล่นอานะฮะโอกาสขึ้นนำยกเข้าไปบุตตีเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ พลิกแซงแล้วนะครับ เป็น10-9สำหรับทีมงานคู่เฉพาะกิจนะครับ
10 9
แทนนะครับ10-9นะครับฟิลนะครับจี้หาปอนอย่างเดียวนะฮะโอ้โหเปิดไม่ดีด้วยไหลซ้ายมา ตีแก้ยอดมาบนสาย3ตักได้ยกไหลไปจิ้มเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับบอลไก่นะครับเหยียบสายไฟหรือเปล่านะครับ ขึ้นแท่นได้สำเร็จ11-9แต้มนะครับ
9
แต่กรอแต้มเดียวเกมนะครับล็อกอยู่ไหม11-9 match point ครั้งแรก ขวัญบอกไก่ไหลมาน้องปอนตียังล็อกอยู่โอ้โห9-11นะครับเกมเสิร์ฟของขวัญ โยงหลังโอ้เอ้าโอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหไม่เอาลูก ปล่อยลูกเฉยนะแต่ก็ลูกนี้ออกเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับไม่เข้าใจกันนะครับน้องบุตรขยับแล้วก็วิ่งหนีลูกนะครับกาฟิลขยับรับไม่ทันนะครับ10-11นะครับเกมเสิร์ฟของขวัญ จี้มานะครับหาบูธเปิด น้องฟิลยกไหลไปบูธ ตีทางนั้นปอนเกี่ยวได้ขวัญยกไหลมากดมายังอยู่บูธต้องลากเล่นลูกนี้ไกลนะฮะ แก้ลูกนี้ออกโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสกอร์ขยับมาเท่ากันแล้วนะครับ11 เท่ามีโอกาสปิดเกมนะครับตามมาส่งหรือตามมาแซงลุ้นกัน match point ครั้งแรกของบอลไก่เหมือนกันนะฮะ อืดอาดนะครับต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับสำหรับน้องฟิลกับน้องวุฒิสาย3นะครับ ล็อกอยู่หรือเปล่านะครับ ตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ 11-11เอาละฮะตอนนี้ ดูที่สมาธินะครับแล้วก็ความนิ่งจะหลุดหรือเปล่า
11 11
11-11นะครับเกมเสิร์ฟของปอนกระแทกจี้มาหาบูธเปิดน้องฟิวยกไป ตีลูกนี้ยังล็อกได้นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ โอ้ตะกร้อคนนี้มีแก้มืออีกแน่นอนนะครับ สูสีจริงๆนะครับผัดกันนำผัดกันตามนะครับท้ายสุดอยู่ที่11เท่านะครับจะออกฝั่งไหน ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะให้ทางด้านของน้องกาฟิลเป็นตัวเสิร์ฟนะครับลูกสุดท้ายนะครับ ปิดแมตช์ได้ไหมนะครับปิดเกมได้หรือเปล่า
11
11-11นะครับเกมเสิร์ฟของน้องฟิล ไปหาขวัญนะครับรับ1 2ป้อนมาน้องปอนตีจิ้มดักหน้าซ้ายโบนสาย3ยก ตีแก้นะครับดักอยู่นะขวัญยกไหลมาปอนตียาวบูทเกี่ยวกาฟิลป้อนไป ตีเรียบร้อยเกโมโหเอาจนได้นะครับ ตามมาส่งนะครับฝั่งโน้น โอ้ฝั่งนี้ก็โชว์เกี่ยวนะครับเหนียวแน่นนะครับบุดวิดนะครับเอาชนะไปแค่แต้มเดียว12-11แต้ม ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับก็ขออนุญาตนะครับ จบการบรรยายเกมคู่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ